รีวิวธารธารารักนิรันดร์ได้ไหมคะดูจบแล้วแต่อยากให้คุณอุ้มรีวิว แหมมาขอถูกคนคือจะบอกว่าอุ้มดูจบไปสักพักนึงแล้วค่ะแล้วก็ ทำใจยากมากเลยอะตาบวมอะ เป็นเหมือนกันป่ะทุกคนทั้งที่รู้อยู่แล้วนะมีคนมาสปอยตั้งแต่แรกๆเลยอยู่ๆก็มาพิมพ์สั้นๆว่าพระเอกตายเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เพราะฉันก็ทำใจไว้อยู่แล้วเวลาเหรินเจหลุนเล่นเรื่องอะไรอ่ะมันก็จะตับพังไว้ตลอดเวลาเพราะว่าบาร์ที่เขาทำไว้มันสูงไงทุกชาติภพกระดูกงดงามฉันทำใจไว้แล้วประมาณหนึ่ง เฮ้ย แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เบอร์นี้ธารธารารักนิรันดร์เนี่ยนะดูไว้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สิบนี่ชื่นชมตัวเองมากเลยนะว่าแบบเฮ้ย ก็ยังดูเนาะมันเป็นซีรีส์ที่พระเอกกับนางเอกอะ มันยังไม่รักกันเลยแล้วคือไม่รักไม่ว่านะฆ่ากันอีกต่างหากแล้วมันไม่ใช่ฆ่ากันแค่ครั้งเดียวนึกออกปะแล้วเป็นแบบ ตลอดการดูอ่ะมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกนะที่อุ้มดูแล้วก็แบบ นี่ตอนนี้รักยังอ่ะ เหตุผลที่ต้องเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเป็นตัวประกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันฉีกขนบพระเอกนางเอกในซีรีส์ในนิยายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยพระรองอ่ะ คือต้องยอมรับว่าพระรองเนี่ยนะขอบคุณคุณนักเขียนตรงที่เอาพระรองมาเป็นที่พักพิงใจนึกออกปะแต่ว่ามันก็มีระหว่างทางอีกว่าเอ้าตกลงพระรองไม่ได้รักนางเอกปะวะซึ่ง บอกเลยนะว่าธารธารารักนิรันดร์ไม่เหมาะกับคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายอันนี้ซีเรียส ไม่เหมาะกับคนที่มีภาวะซึมเศร้าไม่เหมาะกับคนที่เพิ่งจะเจอกับการพลัดพรากสูญเสียคนรักหรือสิ่งที่ตัวเองรัก เพราะว่าเรื่องนี้ มันดำเนินไป ด้วยความสูญเสียตลอดเวลาแล้วมันเป็นความสูญเสียจากคนที่พร้อมจะซื่อสัตย์ กับอีกคนนึงที่มันสามารถสละชีวิตให้ได้อะ เออบางทีตัวละครไม่ร้องนะอีนี่หมอนเปียกแล้วอะแบบ เธอฉันร้องนำตลอดเวลาแล้วคือแต่ละตัวละครที่จากไปอะฉันแบบมันมันมันผูกพันอะทุกคนนึกออกไหมเรารู้ว่าแต่ละคนที่จากไปอะเขามีความสำคัญอะไรกับอีกคนที่ยังอยู่อะแล้วมันเป็นความเจ็บปวดแบบมันไม่ใช่เจ็บปวดแค่เฉพาะว่าคนนี้ตายแล้วหรอมันเจ็บปวดไปกับคนที่ยังอยู่แล้วต้องอยู่กับความรู้สึกนั้นเหมือนตายทั้งเป็นน่ะเออฉันก็เลยแบบไม่แนะนำนะสำหรับคนที่มีภาวะซึมเศร้าหรือว่าดิ่งง่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ฉันอยากจะฝากไปบอกอ้าวขึ้นทำไม <laughs> ขอโทษค่ะ อีห้องเต้อีลาสบอสเนี่ย เกลียดมัน ฉันเกลียดมันขอบคุณพระเอกมากเลยที่ตอนจบ feel เหมือนระเบิดพีชีพอะ เออนางเอกก็สุดมากคือเรื่องเนี้ย ทำให้ฉันรู้สึกว่าดูสิเธอต้องสู้ชีวิตนางเอกเขายังสู้ขนาดนี้เลยเขาสู้จนถึงขั้นว่าเออเขาได้กับพระเอก โอเค อันนี้สปอยสุดขีดสุดพลังแล้วนะ เศร้าที่สุดก็คือฉากที่แต่งงานคนเดียวอะแต่งงานคนเดียวพระเอกก็แต่งงานคนเดียวแล้วพอพระเอกจากไปแล้วนางเอกก็มาแต่งงานคนเดียวตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็คือแค่จินตนาการว่าเออเหมือนกับพระเอกยังอยู่ด้วยแต่จริงๆแล้วก็ไม่อยู่แล้ว คุณนักเขียนคะชีวิตของคุณนักเขียนมันมีความสุขมากเกินไป แล้วคุณนักเขียนอยากได้ทุกคนเอ้ยเศร้าบ้างเศร้าบ้างเศร้าไปค่ะคุณนักเขียน ย้ำนะคะว่าทานทารารักนิรันดร์ไม่เหมาะกับคนอารมณ์อ่อนไหวง่าย และฉันก็ยังรักเหลินเจียหลุน ถ้าใครอยากจะดูนะคะ วี ที วี มีภาคไทยแล้วค่ะ แต่ยังไม่จบนะคะ มาแค่ไม่กี่ตอนประมาณสิบกว่าตอน <laughs> ทำไมต้องให้รีวิวด้วย